ต้นจุฬาลำไพครับ ใบสวยมากเลยครับ จุฬาลำไพ ตอนนี้พี่เยาเราก็พาผมมาดูสถานที่นะฮะนี่ครับ เป็นตัวอย่าง นี่คือกระโจมนะฮะมีโอกาสมาเที่ยวนะครับ ก็ได้มาเจอพี่เยานะฮะลูกช้างเขาใหญ่แคมป์นะครับ พี่เยาเขาก็เป็นเจ้าของดูแลอยู่ที่นี่นะครับ กระโจมนี่ก็ในราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะพี่เยา
วันธรรมดาก็1,800 บาทนะคะ
วันธรรมดาก็ 1,800เอ้ยไม่
เอ้ย
เอาสอง
ใช่ใช่ 1,800ถ้าเสาร์
ใช่ไหม พักสองคนนะฮะชิวๆ
ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็น2,200
ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็น 2,200 นะครับนี่ดู
ถ้ายกสูงก็จะเป็น2,500
ว้าวเต็นท์เขาหอมมากเลยฮะเข้ามาหอมจริงเลยครับ เนี่ย
ห้องน้ำ
นี่อันนี้พี่ยาวพาดูนะครับดูเต็นท์ นี่ครับ ครั้งแรกที่ได้ชมแบบนี้นะครับสุดยอดเลยครับ เนี่ยเดี๋ยวโฆษณาให้เลยนะฮะ
ค่ะห้องน้ำกว้างมาก
ลูกช้างแคมป์นะครับนี่ ถือว่าสมราคาฮะส่วนตัวมากเลยพี่ยาวส่วนตัวมากเลยครับ ชิลมากเลยครับ อันนี้เป็นแอร์หรือว่าพัดลมแอร์เนาะแอร์ใช่เป็นห้องแอร์นะครับ
แอร์ค่ะติดแอร์ค่ะ เป็นห้องแอร์
พี่ยาวปิดได้เลยครับปิดได้เลย อันนี้คือเต็นท์กระโจมเลยฮะกว้างมากเลยฮะ ในราคาวันธรรมดา 1,800 ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็ 2,000 กว่าบาทเองนะครับมีโอกาสมาเที่ยวนะฮะลูกช้างแคมป์นะฮะถ้ามาที่เขาใหญ่ เนี่ยครับถูกสุดยอดเลยฮะ แต่ละสถานที่เดี๋ยวพี่ยาวพาไปเที่ยวต่อนะครับไปเลยครับพี่ ต้องขอบคุณเจ้าของสถานที่แห่งนี้นะฮะผมใจดีมากครับสุดยอดเลย เนี่ยฮะ สุดยอดครับการกำจัดใบไม้โดยไม่ต้องกวาดนะฮะนี่ครับ โอ้ มีเป็นแบบยกด้วยนะฮะ
ค่ะอันนี้จะเป็นบ้านยกสูงนะคะ
สุด อันนี้ก่อนหน้าจะเป็นทรงติดพื้นนะฮะนี่เป็นทรงยกพื้น ยกขึ้นนะฮะแล้วใต้ถุนมีเปด้วย
แคมป์7แคมป์8เราจะมองเห็นเขาลูกช้างชัดเลย
อ๋ออันนี้คือฉายาที่ว่าตั้งชื่อว่า ลูกช้างแคมป์นะฮะนี่ดูครับดูครับดูเห็นไหมฮะอันนั้นคือหัวช้างครับ นางงวงอยู่ข้างล่างครับ โอ้โหนี่ฮะนี่คือใช่เลยครับ สมชื่อเลยฮะลูกช้างแคมป์
อันนี้ แคมป์ 8แคมป์7แคมป์8มันจะมองเห็นเต็ม
อันนี้จะเน้นตรงจุดนี้จะเน้นให้ชมวิว อย่างนี้ราคาเท่าไหร่ครับพี่เยา
อันนี้ 2,000 ค่ะ วันธรรมดา
วันธรรมดา 2,000 ก็จะอัพขึ้นมาตรงนั้นอีก200เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์ 2,500 ค่ะ
2,500 โอเคนะฮะ ก็คุ้มครับเพราะว่าได้
ก็ห้องแอร์ห้องน้ำในตัวเหมือนกันเต็นท์ก็เราก็ประมาณเดียวกันนั่นแหละค่ะ
ห้องน้ำ แบบเดียวกันที่เห็นทรงข้างในนะฮะแต่ที่ได้นะครับคือตรงนี้ครับนี่ฮะ
อันนี้ก็จะเป็นอุทยานเขาใหญ่นะคะ
บรรยากาศ อ๋อตรงนี้เป็นอุทยานเหรอครับ
ใช่ค่ะอันนั้น ทางเข้า
ทางเข้า
เนี่ยทางขึ้นจะเป็นเขาอุทยานเราเลยค่ะ เราออกไปข้างหน้าใกล้อุทยาน
นะครับ ข้อดีของลูกช้างแคมป์นะครับเพื่อนๆอยู่ใกล้อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ แค่1 กิโลเนาะพี่เยาเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
สุดยอดงั้นเดี๋ยวให้พี่เยาพาดูบรรยากาศตรงจุดอื่นต่อครับไปครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่ อย่างคนมีจักรยานมาก็เอามาปั่นตามทางเดินนี้ได้เนาะเล็กๆ
ได้ค่ะเด็กๆก็เอามา
บรรยากาศร่มรื่นมากเลยฮะดูดิครับโอ้โห
เราก็จะมีซุ้มส่วนกลางมี ชิงช้า บ่อ
นี่ครับดูครับโอ้โหน้ำเขาฮะสุดยอดเลย
อันนี้ต้นจุฬาลำไพ
จุฬาลำไพนะครับต้นนี้นะครับ
มองไป
สุดยอดเลยครับ
อันนี้มองไปข้างหน้าก็จะเป็นอุทยานนะคะ
ตรงที่เห็นเขาตรงนั้นจะเป็นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ ตรงจุดนี้จะเป็นลานกลางเต็นท์นะฮะเนี่ยพี่ยาวให้กลางได้
ก็จะเป็นซุ้มส่วนกลางน้ำแข็งฟรี
ซุ้มส่วนกลางนะเข้ามาก็มีน้ำแข็งฟร
มีจานมีช้อนมีอะไรมีเขียงมีมีดมีครกให้ทุกอย่าง
ี แต่มีข้อแม้ว่าจะต้องช่วยกันล้าง
ใช่ค่ะ
คือจะต้องเก็บล้าง
ใช่ค่ะพอใช้เสร็จแล้วเราก็
นะฮะ โอ้โหสุดยอดครับอันนี้ถือว่าสุดยอดเลยนะฮะเป็นแนวทางที่ดีเลยนะครับดูดิครับ คือ เป็นความสบายของลูกค้าเลยฮะ ก็สำหรับนำเต็นท์ไปเองนี้ในหัวละ400นี่ก็ถือว่าเกินคุ้มนะฮะได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้นะครับ
ค่ะแล้วก็อาหารเช้าฟรีอันนี้ก็จะเป็นซุ้มหมูกระทะนะคะถ้าลูกค้า ไม่ได้นำอุปกรณ์มาปิ้งย่างมาเราก็มาสั่ง อาหาร
ซุ้มหมูกระทะมีอุปกรณ์ให้ครบนะฮะก็เริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่นะลืมละ
450ค่ะ
450นะครับมาหลายๆคนแล้วก็มาแชร์กันได้นะครับเนี่ยฮะอุปกรณ์มีให้หมดเลยนะครับ เตรียมเงินมาอย่างเดียวครับพี่น้อง
อันนี้ถ้าลูกค้ากางเต็นท์เราก็จะมีห้องน้ำ
แยกชายหญิง
ค่ะแยกชายหญิงแล้วก็มีห้องอาบน้ำด้วยค่ะ
ใช่ใช่
ล็อบบี้เช็คอิน
ใช่ครับมีห้องน้ำให้นะฮะ
ค่ะ
ก็
ค่ะบริเวณ
นี่กันในบริเวณนะครับลูกช้างแคมป์นะฮะน่ารักมากเลยทีเดียวนะครับ
ข้างหน้าขายยัง
ได
ป้ายป้ายป้ายข้างหน้ากำลังจะช้าง
นี่ครับมาดูป้ายนะฮะ <laughs> นี่ฮะดูครับดูครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆเลย ก็ไปถือว่าเป็นแนวทางที่จะทำแคมป์ที่บ้านเหมือนกันฮะบ้านสวน แต่จะเป็นคนละแนวทางกับของพี่เยาพี่เยาของผมจะเป็นสวน
ก็จะเป็น ชมวิวนะคะนู่นจะมองเห็นเขาลูกช้างเต็มๆเลยนู่นถ้าเราไปถ่ายตรงนั้น
ใช่เลยครับ โอเคครับผม นี่นะฮะ บรรยากาศชิลมาก
ตรงนั้นเป็นครัวใต้ถุนครัวใต้ถุนครัวอาหารช้าง
เนี่ยครับดูบรรยากาศชัดๆนะครับดูสิครับ เนี่ยฮะสุดยอดมากเลยครับ ลูกช้างแคมป์ฝากด้วยนะครับใกล้ๆอุทยานนี่เอง สำหรับ ท่านใดนะฮะสายแคมป์หรือว่าอยากจะทดลอง กางเต็นท์ครั้งแรกในชีวิตหรือว่าสายแคมป์มืออาชีพนะฮะสามารถมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจาก พี่เยาเราได้นะฮะพี่เยางั้นขอเบอร์เลยนะครับ
ค่ะ065ค่ะ
ต่อเลย
4488268ค่ะ
พี่เยาขออีกรอบนึง
0654488268ค่ะ
โอเคครับก็ต้องขอบคุณพี่เยานะฮะที่ให้โอกาสได้ผมมาถ่ายทำนะพี่เยาขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ